สวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ามาทำรายการอะไรดีคะ
เอ่ออยากจะทำประกันชีวิตแบบที่แบบดูความคุ้มครองอะค่ะ
ก่อน
ไม่ทราบว่ามีตัวไหนบ้างคะ ตอนนี้อายุสามสิบสองแล้ว
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะลูกตอนนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
เออเป็นข้าราชการค่ะ
ลูกค้าเคยมีประกันกับบริษัทอื่นบ้างไหมคะ
อืมยกเลิกไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะอ่าตามป้ายอะคริลิกด้านหน้านะคะชื่อวาริชาสุนทโรวิทย์นะคะเป็นผู้มีใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะคะเลขที่ห้าหกศูนย์สามศูนย์หนึ่งหกศูนย์เก้าสองนะคะลูกค้าเนาะ อ่าคุณลูกค้าสนใจทำประกันเนาะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยค่ะลูกค้าสนใจทำประกันตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นอยากได้เป็นเงินเก็บคุ้มครองชีวิตหรือว่าลดหย่อนภาษีคะ
อยากดูที่มีความคุ้มครองอะค่ะลดหย่อนภาษีได้ด้วยก็ดีค่ะ
อยากได้ อ๋อลดหย่อนภาษีด้วยแล้วก็ได้ความคุ้มครองด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ลูกค้าอ่า เดี๋ยวตรงนี้ขออธิบายก่อนนะคะตัวประกันตัวประกันชีวิตที่จะนำเสนอลูกค้านะคะตัวนี้นะคะเป็นเป็นประกันของบลจบมจนะคะ บมจกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะซึ่งไม่ใช่เงินฝากกับทางธนาคาร
ค่ะ อ่า
เงินฝากธนาคารกับประกันชีวิตแตกต่างกันยังไงเงินฝากนะคะฝากเพื่อรับอัตราดอกเบี้ยแต่ประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประกันชีวิตเนี่ยเพื่อซื้อความคุ้มครองแล้วก็ลดหย่อนภาษีนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตพูดถึงเรื่องนโยบายความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเรื่องนโยบายความเป็นส่วนตัวความเป็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้มีทั้งหมดด้วยกันสิบหน้าลูกค้าจะลูกค้าจะศึกษาตรงนี้หรือลูกค้าจะถ่ายเอกสารไปศึกษาที่บ้านก็ได้นะคะใบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวซึ่งมีทั้งหมดสามข้อตรงนี้ซึ่งตรงนี้ต้องรบกวนให้ลูกค้าเซ็นลงนามด้วยข้อที่หนึ่งและข้อที่สองไม่มีผลกับการซื้อประกันชีวิตนะคะไม่มีผลกับการทำรายการส่วนข้อที่สามเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ยินยอมเนี่ยจะไม่สามารถ ทำรายการให้ลูกค้าได้นะคะอันนี้เดี๋ยวรบกวนอ่านให้ลูกค้าฟังนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเพื่อแจ้งข้อมูลที่เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับท่านให้ท่านได้รับข่าวสารข้อมูลประโยชน์โปรโมชั่นประชาสัมพันธ์ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะตรงนี้ลูกค้ายินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองเพื่อใช้สำหรับธุรกิจวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลของธนาคารกลุ่มธุรกิจทางการเงินและบริษัทในเครือตรงนี้ลูกค้าจะ
ค่ะ ค่ะ
ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะแต่ข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยเพื่อใช้การยืนยันตัวตนของลูกค้านะคะเช่นบัตรประชาชนหนังสือเดินทางซึ่งจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลความอ่อนไหวเช่นชาติศาสนาตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ยินยอมเนี่ยเราจะไม่สามารถทำรายการให้ลูกค้าได้นะคะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงนามนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้ยินยอมเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะคะรบกวนลูกค้าทำแบบสอบถามความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ตรงกับหลักเกณฑ์ของคปภแล้วก็ตรงตามความต้องการของลูกค้านะคะ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตอ่านรายละเอียด ให้ลูกค้าฟังอีกรอบนึงนะคะชื่อ ตรงนี้ลูกค้าอายุสามสิบสองปีอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาอยากซื้อประกันเพื่อ ลดหย่อนภาษีแล้วก็ได้ความคุ้มได้รับความคุ้มครองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันจะลองเสนอให้ลูกค้าฟังสองตัวก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังก่อนว่าลูกค้าอยากได้ตัวไหนเนาะ
ค่ะ
วันนี้ที่จะนำเสนอก็จะมีนะคะตัวนี้นะคะหนึ่งตัวก่อนเนาะตัวนี้จะเป็นตัว Life Insure สิบนะคะตัวนี้จะเน้นความคุ้มครองนะคะตัวนี้เนี่ยความคุ้มครองถึง ห้าแสน เลยนะคะแล้วก็ชำระเบี้ยสิบปีสามารถลดหย่อนภาษีได้สิบปีนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะเพื่อเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังนะคะตัวนี้จะชื่อ โทษนะคะสักครู่นะอีกตัวหนึ่งที่จะเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังนะคะ ชื่อ Life Plus Saver นะคะ ยี่สิบทับสิบ นะคะตัวนี้จะต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไงตัวนี้จะมีปันผล ตัวแล้วก็แบบความคุ้มครองเนี่ยจะน้อยลงนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่า
แล้วความแตกต่างของเขาคือยังไงนะคะ
ตัวนี้ได้รับปันผลตัวนี้ตัวนี้ไม่มีปันผลแต่ว่าความคุ้มครองลูกค้าเนี่ยถึง ห้าแสน เลยแต่ตัวนี้คุ้มครองลูกค้า สองแสน ลูกค้าอยากรับเป็นตัวไหนดีคะ
เริ่มต้นเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เริ่มต้นค่ะของลูกค้าค่ะ
อ๋อ
ตายแล้วแบตหมด
งั้นขอดูตัวที่เป็นไม่มีปันผลก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ว่าดียังไง
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเลยนะคะตัวประกันที่ลูกค้าเลือกเนี่ยเป็น แบบประกัน Life Insure สิบนะคะชนิดไม่มีปันผลนะคะลูกค้าอายุสามสิบสองปีเพศหญิงนะคะอันนี้ให้ลูกค้าดูด้วยกันเลยนะคะเอกสาร
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยตามที่ได้ดูในแบบสอบถามความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยลูกค้าอยากได้ความคุ้มครองสูงอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าแสน อันนี้อันนี้วาริชาก็เลยคำนวณให้เบี้ยให้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าแสน นะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมได้นะคะสามารถซื้ออุบัติเหตุ
ค่ะ อืม
ค่าค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยรายวันวันนี้เมื่อกี้ในนี้
ค่ะ
ลูกค้าจะซื้ออุบัติเหตุเพิ่มใช่ไหมคะเดี๋ยวลูกค้าซื้ออุบัติเหตุเพิ่มเนาะ
ค่ะ
<coughs> ซื้ออุบัติเหตุเพิ่มตรงนี้ถ้าซื้ออุบัติเหตุเพิ่มจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทนะคะ
ค่ะ
ระยะเวลาการชำระเบี้ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะหน้าหน้าที่สองเนาะ
ค่ะ
ระยะเวลาการชำระเบี้ยตรงนี้ลูกค้าชำระเบี้ยทั้งหมด อ่าลูกค้าชำระเบี้ยทั้งหมดสิบปีนะคะ
อือฮึค่ะ
อ่าคุ้มครองลูกค้ายาวถึงอายุเจ็ดสิบอ่าถึงอายุแปดสิบห้าค่ะตัวนี้นะ
ค่ะ
คุ้มครองลูกค้าถึงอายุแปดสิบห้าเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าออมทั้งหมดเนี่ยปีละ สองหมื่นหกร้อย ออมเท่าๆกันทั้งหมดสิบปีลูกค้าลดหย่อนภาษีได้สิบปีเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่า ขอบคุณนะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าสมมติว่าปีแรกที่ลูกค้าชำระเบี้ยไปตัวนี้ปีแรกเนี่ยจะยังไม่มีมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการใช้เงินหรือว่าต้อง
ค่ะ
อ่าลูกค้าไม่สามารถส่งต่อได้อันนี้ลูกค้ามาปรึกษาได้เนาะมันก็จะมี <coughs> ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกอยู่ก็คือ <coughs> สักครู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้ลูกค้าก็คือ อ่า <coughs> การเวนคืนกรมธรรม์หรือมูลค่าการใช้เงินสำเร็จหรือมูลค่าการขยายระยะเวลานะคะถ้าลูกค้าส่งส่งไปแล้วลูกค้าติดปัญหาเนี่ยลูกค้าสามารถ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถดูตามตารางการเวนคืนกรมธรรม์ได้เลยว่าลูกค้าสามารถเวนคืนได้ปีไหน
แล้วถ้าเกิดว่าเราส่งนะอย่างเช่นเราส่งไปสองแสนหกพันแล้วเนี่ยค่ะเราเอาออกได้ไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถดูลูกค้าสามารถดูระยะเวลาการเวนคืนได้จากตามตารางเลยอะค่ะมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์จะอยู่ตามตารางด้านหลังนี้นะคะว่าลูกค้าถ้าลูกค้าเวนคืนในปีที่สิบสี่ปีที่สิบห้าลูกค้าจะได้จะได้มูลค่าเวนคืนเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ความคุ้มครองจะคุ้มครอง
อืม แล้วถ้าเกิดไม่เอาออกเลยก็อยู่ถึงอายุแปดสิบห้าก็คือได้ห้าแสน
ใช่ค่ะตรงนี้จะคุ้มครองลูกค้าไปจนกว่าลูกค้าจะเวนคืนเลยนะคะตรงนี้นะ
แล้วสิทธิการลดหย่อนลดหย่อนภาษีอะคะ
ก็ลูกค้าสามารถลดหย่อนภาษีได้สิบปีเต็มเลยนะคะ ตรงนี้นะ
ตามจำนวนปีที่ส่ง
ใช่ค่ะ ตรงนี้มูลค่าเวนเงินเวนคืนเงินสำเร็จที่อธิบายลูกค้าฟังเมื่อกี้ถ้าเกิดลูกค้าส่งไปแล้วลูกค้าเกิดติดปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ
การมูลค่าการใช้เงินสำเร็จก็คือกรณีลูกค้าไม่ประสงค์จะชำระเบี้ยประกันภัยต่อแต่ต้องการความคุ้มครองต่อเนี่ย ลูกค้า ความคุ้มครองของลูกค้าเนี่ยจะถูกลดลงเท่ากับมูลค่าการใช้เงินสำเร็จที่กำหนดไว้ในตารางกรมธรรม์นะคะหากผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตหรือผู้เอาประกันภัยอยู่ครบสัญญาบริษัทจะจ่ายจำนวนเงินเอาประกันภัยเท่ากับจำนวนดังกล่าวนะคะส่วนมูลค่าขยายเวลา วงเงินก็คือวงเงินเท่าเดิมแต่ปีลดลงอะค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปเลยเนาะ
อ๋ออันนี้คือสัญญาเพิ่มเติมที่เสียสี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีผลประโยชน์สัญญาเพิ่มเติมเดี๋ยวอธิบายให้ลูกค้าฟังนิดนึงนะคะ สักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ากรณีอ่าเมื่อกี้ลูกค้าซื้อเพิ่มสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ อ่าลูกค้าสูญเสียอวัยวะ ซึ่งไม่สามารถอ่าซึ่งทางกฎหมายเนี่ยคือลูกค้าไม่สามารถทำงานได้ หรือว่าเป็นคนพิการพิการนะคะ ที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ตรงนี้บริษัทจะยังคุ้มคุ้มคุ้มครองลูกค้า แต่แล้วก็บริษัทเนี่ยจะอ่า บริษัทเนี่ยจะเป็นคนชำระเบี้ยแทนลูกค้า แต่ว่าความคุ้มครองก็ยังคุ้มครองลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ
แล้วคำว่าไม่คุ้มครองอันนี้คือหมายความว่า
คือตรงนี้ก็จะมีสัญญาที่ว่าไม่คุ้มครองด้วยอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นประกัน <coughs> พอดีลูกค้าตัวที่ลูกค้าซื้อค่ะ จะไม่ใช่ประกันที่คุ้มครอง คุ้มตัวนี้จะไม่ได้คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
จะเน้นความคุ้มครองกรณีเสียชีวิต
แต่ว่าคุ้มครองอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ คุ้มครองอุบัติเหตุนะคะ ผลประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อเพิ่มประกันมะเร็งไม่ได้คุ้มครองนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้คุ้มครองเนาะเราไม่ได้ซื้อโรคร้ายแรงเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะเหมือนที่บอกไปเสียชีวิตขั้นต่ำเราจ่ายที่ห้าแสนนะคะ
ค่ะ
ชำระเบี้ยสิบปีนะคะ ตรงนี้นะคะ
อ๋อค่ะก็คือปีละสองหมื่นหกร้อยบวกอันนั้นอีกสี่สิบห้าบาท
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขออ่านเงื่อนไขการรับประกันภัยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
กรณีที่ลูกค้าไม่เปิดเผยความจริงหรือแถลงข้อเท็จจริง บริษัท บริษัทจะบอกล้างสัญญาภายในสองปีนับ นับตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครองนะคะ หรือการต่ออายุกรมธรรม์หรือการกลับสู่สภาพเดิม หรือบริษัท อนุมัติให้เพิ่มจำนวนเอาประกันภัยเฉพาะที่เพิ่มเว้นแต่ผู้เอาประกันภัยมีส่วนได้ส่วนเสียในเหตุที่เอาประกันภัยนะคะ แล้วก็ฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีนับจากวันที่มีผลความคุ้มครองกรมธรรม์หรือต่ออายุเนี่ย ตรงนี้บริษัทจะยังไม่คุ้มครองนะคะ สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมผู้เอากรม ผู้เอาประกันภัยอะค่ะสามารถ เรียกร้องสิทธิ์ค่าสินไหมในเล่มกรมธรรม์เช่นการเรียกร้องเงินคืนตามกรมกรมธรรม์กรณีเสียชีวิต การเรียกร้องเงินตามกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกรณีไม่เสียชีวิตก็คือที่ลูกค้าทำเพิ่มไว้อะค่ะ
ค่ะ
การเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนค่ารักษาพยาบาลตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ทำไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ การเรียก ร้องเงินคืนกรณี กรมธรรม์เนี่ยครบอายุสัญญานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าทำเนี่ยกรมธรรม์จะจัดส่งให้ลูกค้าภายในสิบห้าวันทำการนับจากที่ได้รับกรมธรรม์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้ามีสิทธิ์ในการลูกค้ามีสิทธิ์ยกเลิก ยกเลิกกรมธรรม์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟรีลุกนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะภายในสิบห้าวันนับจากวันที่ได้รับกรมธรรม์นะคะลูกค้าต้องเสียค่าดำเนินการห้าร้อย หรือค่าตรวจสุขภาพถ้ามีนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ที่อธิบายไปถ้าเกิดลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการหยุดชำระเบี้ยเนี่ยลูกค้าก็คือสามารถอ่าสามารถสามารถใช้สิทธิ์มูลค่าเวนคืนสำเร็จเอ้ยมูลค่าเงินสำเร็จหรือสิทธิ์ขยายระยะเวลาความคุ้มครองได้นะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบบประกันชีวิตนะคะที่ลูกค้าทำเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์การลดหย่อนภาษีแต่ว่าลูกค้าต้องถือครองสิบปีขึ้นไปนะคะตรงนี้ให้เป็นไปตามเงื่อนไขของสรรพากรนะคะก็คือลูกค้าต้องถือกรมธรรม์สิบปีขึ้นไปในถ้าเกิดว่าลูกค้านำไปลดหย่อนภาษีนะคะ
อ๋อค่ะก็คือเราส่งสิบปีก็คุ้มครองได้สิบปี
ใช่ค่ะกรณีนะคะลูกค้าต้องการติดต่อหรือเรียก <coughs> กรณีนะคะผู้เอาประกันภัยหรือลูกค้าค่ะ <coughs> เดี๋ยวนะคะขอขออนุญาตกรณีลูกค้าต้องการติดต่อนะคะสามารถติดต่อได้ที่ เบอร์ call center บลจ.ธนาคารบลจ.กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะโทรหนึ่งหนึ่งห้าเก้านะคะหรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารกรุงไทยศูนย์สองหนึ่งเจ็ดตัวนะคะติดต่อได้
ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเมื่อกี้ตัว ดับเบิลยู พี ที่ลูกค้าทำไปนะคะ
ค่ะ
ข้อยกเว้นสัญญาเนี่ยไม่อ่าข้อยกเว้นสัญญาเนี่ยที่ที่ไม่คุ้มครอง
ค่ะ
ที่ไม่คุ้มครองทุพพลภาพอันเนื่องมาจากสาเหตุดังต่อไปนี้ก็คืออ่าทุพพลภาพที่เราจะไม่คุ้มครองนะคะก็จะมีการฆ่าตัวตายการทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ฆ่าตัวตายค่ะ ค่ะ
การปฏิบัติงานทางทหารขณะสงครามอุบัติเหตุที่เกิด
ค่ะ ค่ะ
ในท่าอากาศยานหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะไม่คุ้มครองเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางการชำระเงินนะคะลูกค้าสามารถชำระได้ผ่านหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีธนาคารกสิกรธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทยนะคะ
ค่ะ
หรือผ่านช่องทาง เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีนะคะหรือลูกค้าสามารถชำระได้ผ่าน กรุงระบบกรุงไทยเน็กของธนาคารกรุงไทยก็ได้ค่ะหรือลูกค้าจะเลือกเป็นการตัด
อ๋อค่ะ อันนี้ครั้งแรกคือชำระที่นี่ไปก่อนแล้วพอปีต่อไปก็คือเราชำระตามนี้ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็ลูกค้าสามารถตัดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะ
อ๋อก็คือได้พอยมีส่วนลดบัตรเครดิตเลยไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้ต้องเป็นตามโปรโมชั่นของบัตรเครดิตอะค่ะตรงนี้ลูกค้ามีบัตรเครดิตของบริษัทอะไรคะ เคทีซี
อ๋อมีเค
ไหมคะอ๋อได้เลยค่ะงั้นวันนี้ลูกค้าตกลงทำตัวนี้ไหมคะ
ดี ซี ค่ะ อืมก็ดีนะคะเขาคุ้มครองเยอะดี
ทำตัวนี้เนาะงั้นเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนะคะการชำระเบี้ยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้การชำระเบี้ยเนี่ยลูกค้าสามารถชำระได้ทั้งรายปีรายเดือนรายสามเดือนรายหกเดือนเลยนะคะแต่วันนี้ในใบในแบบสอบถามความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยลูกค้าระบุไว้ว่าอยากชำระเป็นรายปีนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้านะคะต้องให้ลูกค้ากรอกข้อมูลใบคำขอเอาประกันภัยตรงนี้ต้องให้ลูกค้ากรอกเองนะคะแล้วก็ลูกค้าต้องแถลงข้อมูลอันเป็นจริงทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าแถลงข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยจะทำให้กรมธรรม์กรมนี้ค่ะกลายเป็นโมฆะยะบริษัทสามารถบอกล้างสัญญาได้นะคะ
อืมค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นเอกสาร sales proposal นะคะ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงนามให้นิดนึงนะคะ
อ๋อ ลงนามทั้งสองฉบับใช่ไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวทางพนักงานเนี่ยจะส่งมอบให้ลูกค้าด้วยหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงนามตรงนี้นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทำรายการนิดนึงนะคะ วันนี้ลูกค้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่ารับเป็นเงิน
แต่เป็นบัตรเครดิตเลย
จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำรายการสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เอกสารที่ส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็สำเนาเอกสาร sales proposal นะคะ ที่ให้ลูกค้าหนึ่งชุด
ค่ะ
แล้วก็เราเก็บไว้หนึ่งชุดนะคะ วันนี้ลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรจะซักถามอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
งั้นขอบคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ